กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการที่นี่สุวรรณภูมินะครับท่านกำลังอยู่กับอาจารย์นิรวรรณ เพราะสุนทรผู้ร่วมดำเนินรายการและผมสมชายพหุรัตน์นะครับได้พูดกับ drdanในช่วงแรกก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่า ระบบของการติดต่อนั้นมีปัญหาเดี๋ยวติดต่อได้แล้วพูดคุยกับ drdanต่อเพราะว่าเรื่องของเวทีผู้ว่ากทมขณะนี้ต้องยอมรับว่าสองพรรคใหญ่นั้นเรียกว่าทุ่มสุดตัวในการที่จะต้องเอาคะแนนเพื่อชิงความเป็นผู้ว่าคนที่ 16 ของกรุงเทพมหานครให้ได้
ค่ะ ค่ะ drdanค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณแหม่มครับ
ครับตอนนี้ได้ยินชัดนะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ผมใช้สาย fixed line ครับ
โอ้ชัดมากเลยครับ
อ๋อชัดนะคะ
ครับ
เอ๊ะอาจารย์ขาทราบว่าวันนี้ดูเหมือนอาจารย์จะไปขึ้นเวทีเสวนาหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ชัด
ใช่ครับบังเอิญผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสภามหาวิทยาลัย แห่งหนึ่งแล้วเขาจัดเวทีแล้วก็เชิญผมไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปขึ้นเวทีที่มหาวิทยาลัยครับก็
ครับ
ค่ะ
TNN ก็มาถ่าย
ค่ะ
อ๋อครับ
เห็นพูดประเด็นน่าสนใจมากเลยค่ะเห็นอาจารย์ได้ให้ทัศนะการเลือกตั้งผู้ว่าในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์มีความเห็นว่ายังไงคะสำหรับผู้สมัครแต่ละรายเนี่ยค่ะ
อ๋อให้คอมเมนต์ผู้สมัครเหรอครับ
ครับ
หมายถึงว่าภาพรวมอะค่ะ
ภาพรวมอะครับของ
อ๋อครับผมก็มองว่าภาพรวมในสังคมไทยวันนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันของสองขั้ว
การ ครับ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับและเป็นอย่างนี้มาพักใหญ่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไอ้ความสองขั้วเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้มีคนอยู่จำนวนหนึ่งทีเดียวที่ไป เอียงข้างไปขั้วใดขั้วหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยพรรคสองพรรคเนี่ยที่ยืนอยู่ในขั้วคนละข้างกันเนี่ยก็ มีความพยายามจะใช้สถานการณ์นี้ทำให้พรรคได้เปรียบ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
คนที่กลัวอีกข้างหนึ่งมาก็จะไม่กล้าให้คนอื่นน่ะจะต้องให้ข้างตัวเอง
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุทำให้คนอิสระเนี่ยได้โอกาสน้อยมาก
ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อตอนผมลงเลือกตั้งเนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังว่า สถานการณ์วันนั้นเนี่ยชัดเจนมากแตกแยกกัน
ครับ
ตอนเวลานั้นเนี่ยเสื้อเหลืองกับประชาธิปัตย์เนี่ยเกาะกันเป็นพวกเดียวกันยังไม่แตกกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เวลานั้นที่ยังไม่แตกกันก็เป็นเหตุทำให้ วันเลือกตั้งนะตอนนั้นเขาจะจับคุณจำลองและพวกคณะใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
คุณจำลองก็ ยังไม่ได้ให้จับจนวันเลือกตั้งผู้ว่าของผมนี่แหละตอนนั้นผมลงเลือกตั้งสมัยนั้นพอดีใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
คุณจำลองก็มานั่งรอให้จับตอนไปลงคะแนนนี่แหละ
ครับ
ก่อน 8 โมงเช้าก็โดนจับจริงๆวันนั้นมันก็เป็นสัญญาณทำให้คนทั้งหมดที่อยู่คนละข้างกันเนี่ยต้องเลือกข้างชัดเจนเข้าไปอีก
อืม
ฉะนั้น
อืม
อืม
วันนั้นเนี่ยผู้สมัครอิสระถ้าได้คะแนนมาหลายแสนเนี่ยก็แปลว่ามีกลุ่มที่นิยม เมตตาเราชัดเจนเพราะเขารู้อยู่แล้วชนะยาก
ครับ ครับ
ค่ะ
บนสถานการณ์แตกขั้ว
ครับ
ขนาดวันนั้นยังเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับวันนี้หนักกว่าอีก
ครับ
อืม
ฉะนั้นผมจึงมองวิเคราะห์ว่าวันนี้เป็นการต่อสู้ของสองพรรคชัดเจน
ครับ
ค่ะ
นะครับสองพรรคที่ค่อนข้างชัด
ครับ
มากนั้นคะแนนเนี่ยผมเดานะฮะว่าจะเป็นการต่อสู้อย่างสูสีระหว่างสองพรรคนี้
ครับ
อืมค่ะ
ผู้สมัครอิสระเนี่ยแม้ว่าจะเป็นยังไงก็ตามผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะครับ
ครับ
ในสถานการณ์นี้ ผมว่าไม่มีโอกาสหรอก โอกาส
อืม
อืม
น้อยมากได้คะแนนแต่คะแนนไม่เยอะหรอก
ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็จะทำให้เป็นการต่อสู้ของสองพรรคในเหตุการณ์นี้
อืม
อาจารย์แดนคิดว่าผู้สมัครอิสระเนี่ยจะถึงแสนไหมครับแต่ละคนที่เป็นตัวเด่นๆเงี้ยหลายท่าน
ผมคิดว่าอาจจะมีสักคนหนึ่งที่อาจจะไ
แสนขึ้นไป
ด้แสนขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อาจจะ150,000อะไรเงี้ยอาจจะเป็นได้นี่ผมขอโทษถ้าเผื่อพูดแล้วจะทำให้เข้าใจผิดนะครับไม่ได้อยากให้เขาได้น้อยนะครับ
ครับครับ ครับครับ
เพียงแต่พูดว่าผมเดาว่าอาการน่าจะออกประมาณนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับมันก็อิสระนะครับ
ครับ ครับ
ที่ก็จะเหลือสองพรรคสู้กัน
มีคนเขาพูดอย่างนี้ครับว่าป้ายหาเสียงเนี่ย มันไม่ใช่เป็นนโยบายมันเป็นเรื่องของการขาย ความคิดที่จะทำเพื่อในแต่ละเขตที่ไปแล้วกลายเป็นเหมือนกับ นโยบายรายวันไปเลยไปพ่บสถานการณ์นั้นก็
ใช
แล้วก็เหมือนกับนำเสนอให้เห็นว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้
คือคิดอะไร <laughs> ได้ตรงนั้นก็บอกประชาชน
เออ ก็บอกประชาชนไปเลยซึ่งมันไม่ใช่นโยบาย
เออ
อาจารย์มองว่าเนี่ยการหาเสียงแบบนี้ในที่สุดแล้วมันไม่มีการวางแผนซึ่งเป็น planning อย่างแท้จริงที่จะมาบริหารเมืองใหญ่อย่างเบ็ดเสร็จ
อืม
คือถ้าเป็นการคิดรายวันเนี่ยน่ากลัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าในที่สุดจะทำไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้า
อืม
อืม
เป็นการคิดมาละเอียด
ครับ
แล้วมองว่าแต่ละเขตมีปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับ
เราจึงเสนอสิ่งที่เป็นปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะจุด
อืม
อืม
ได้อย่างละเอียดและมันไม่ขัดแย้งกับภาพรวมอันนี้ก็ถือว่าเก่งคิด
ครับ ครับ
อืม
ได้ดีผมจึงไม่แน่ใจว่าผู้ที่เสนอกันนั้นเนี่ยได้คิดมาทั้งระบบไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าคิดทั้งระบบไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าไม่คิดทั้งระบบเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นหนึ่งทำไม่ได้จริง
อืม
อืม
ค่ะ
เงินไม่พอ
ครับ
อืม
บุคลากรไม่พอจะทำ
ครับ
หรือว่านโยบายบางอย่างนั้นไม่มีอำนาจจะทำ หรือแม้ไม่มีอำนาจก็ไม่เป็นไรนะความจริงผมยังเชื่อว่าบางเรื่องประสานเอาก็ได้ไม่ต้อง ทำเองแต่
อืม ครับ
อืม
มีความหวังจะให้มันเกิดแล้วก็ไปประสานเอาเนี่ยเป็นไปได้
อืม
เพราะจริงผู้ว่าก็ต้องประสานอยู่แล้วเพราะว่าอำนาจจำนวนหนึ่งเนี่ยในหลายเรื่องมันไปซ้อนทับโยงใยกันอยู่กับหน่วยงานระดับชาติหรือหน่วยงานแม้แต่รัฐวิสาหกิจก็ตาม
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าการที่บอกว่าต้องทำในอำนาจผู้ว่าก็ไม่จริงเสมอไปนะหลาย
อืม
อืม
เรื่องถ้าผู้ว่าเก่งเป็นคนบุคลิกที่คนเชื่อถือ
ครับ
คนไม่รู้สึกเป็นศัตรู
ครับ
บุคลิกจริงใจเพื่อจะทำประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยอาจจะประสานคนอื่นหลากหลายได้นะครับแต่ก็จำเป็นต้องประสานเก่งๆด้วยแต่ไม่ง่าย
ครับ ครับ
เพราะธรรมชาติมนุษย์เนี่ยเมื่อแยกข้างกันแล้วเนี่ยจะประสานกันมันก็ลำบากแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าใจสูง
ครับ
ไม่ว่าเราอยู่ฝ่ายใดเราก็ทำงานกับฝ่ายอื่นที่ไม่ใช่พวกเราตรงๆในพรรคเดียวกันในกลุ่มเดียวกันก็น่าจะทำงานกันได้เท่าผลประโยชน์ประชาชนที่ตั้งแต่อุดมคติมันเกิดได้น้อยกับคนเพราะว่าคนที่อยู่ในจุดยืนทางอุดมคติ
อืม
ก็เราถ้ามีเราก็โมทนาสรรเสริญแต่ว่าจะมีอย่างนั้นมากๆมันก็คงไม่ถึงขั้นที่จะหาง่าย
ครับ ครับ
อืม
มันจึงเป็นเรื่องยากมากในชีวิตจริงที่จะให้ทำงานกับคนหลากหลาย
อืม ครับ
นะแต่ว่าจริงๆผมเชื่อว่าทำได้และ
ครับ
อืม
ต้องบริหารเก่งบริหารเก่งเนี่ยผมว่าทำได้หมดอะ
ครับ ครับ
ถ้าโจทย์คือช่วยประชาชน
ครับ
มีข้อจำกัดตรงไหนเราก็แก้แล้วก็พยายามทำทุ่มเททำได้หมด
ครับ ครับ
ฉะนั้นในแง่นั้นผมก็ไม่ถึงกับว่าลำบากเกินไปที่จะเชื่อว่าคนไหนที่ทุ่มเททำงานจริงใจมีความรู้ความสามารถจะทำได้ผมก็ยังเชื่อว่าทำได้นะ
ครับ
อืมค่ะแล้วที่พรรคใหญ่ต่างนำเสนอมาเนี่ย พูดแบบภาษาวัยรุ่นคือมันโดนใจแล้วยังคะ
จริงๆผมมีความรู้สึกว่าทั้งสองพรรคเนี่ยนะฮะต่างแล้วก็จริงๆผู้สมัครส่วนใหญ่ด้วยว่าอย่างเงี้ยก็มีประชานิยมบางระดับอยู่แล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็ความจริงประชานิยมเนี่ยที่ผมคิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องว่าเกิดวันนี้ในเรื่องเลือกตั้งผู้ว่านะฮะ
ครับ
เกิดจริงๆทุกพรรคครบถ้วนปีเดือนธันวาปี 2550 ในการเลือกตั้งระดับชาติ
อืม ครับ
อืม
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมเศร้าเพราะผมเห็นว่าทุกพรรคเนี่ยใช้วิธีลดแลกแจกแถมหมดแล้ว
ครับ
เพื่อพยายามจะชวนประชาชนให้ลงคะแนนเป็นหลัก
อืม
อืม
ค่ะ
ปนเปื้อประชาชนเพื่อให้ลงคะแนนเท่านั้นแหละ
ครับ
ผมจึงคิดว่าไม่เป็นผลดีกับประเทศชาติในการใช้วิธีนี้มากเกินไป
อืม
อืม
ใช้นิดๆผมไม่ถึงกับว่านะผมยืดหยุ่นพอจะยอมรับได้ว่ามันก็เป็นน้ำจิ้มเพื่อกระตุ้นให้คนมานิยมลงคะแนนให้แต่ว่ามากเกินเนี่ยอันตรายกับประเทศระยะยาว
ครับ
อืม
ครับ
เพราะผมรู้ว่าบรรยากาศเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ยิ่งนานวันการเลือกตั้งทุกประเภทจะเป็นอย่างนั้นหมด
ครับ
มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นผลดีระยะยาวครับ
อืม
ครับ
อืมอืม
ถ้าเปรียบเทียบตอนสมัยที่ drdan Candu ลงในฐานะที่เป็นผู้สมัครอิสระกลับเปรียบเทียบผู้สมัครอิสระขณะนี้เนี่ย โอกาสตอนสมัยที่การนำเสนอผ่านสื่ออาจารย์เกรียงศักดิ์ขณะนั้นน่ะ ก็ถือว่าดีกว่าในขณะนี้นะตอนนี้เราเห็นสื่อนำเสนอเรื่องของตัวผู้อิสระเนี่ยถ้าถามว่าอิสระต้อง20กว่าคนเนี่ยเราจะเห็นอยู่ไม่กี่คนนะ drdan ครับ
อืมค่ะ
สมัยผมก็เช่นกันครับ คือ
อืม
อืม
จริงๆน่ะสื่อเขาเราเห็นใจเขาหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่เขาจำกัด
ครับ ครับ
เขาก็ใช้วิจารณญาณประเมินเอาเป็นธรรมบ้างไม่เป็นธรรมบ้างฟังดูบางมองบางมุมก็ดูไม่เป็นธรรมนะเพราะเขาเลือกเพราะเขาลงทุกคนไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลือกเฉพาะ สองพรรคแล้วก็อิสระสักคนสองคน
อืม
ที่พอมีน้ำหนัก
ครับ
ที่เขาเชื่อว่าตัวจริง
อืม
อันนี้เขาประเมินถูกไม่ถูกก็ว่ากันไปนะฮะแต่คนไหนที่เขารู้สึกว่าไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่จริงจังจะเอาชนะเขาก็อาจจะไม่ถึงกับให้น้ำหนักก็ให้โอกาสบ้างแต่ไม่เยอะเพราะเขาส่งเขาไม่มีคนจะไปตามทุกคนได้
ครับ
อืม
ฉะนั้นมันก็เหมือนกันตอนนั้นเลยครับ
ครับ
เหมือนวันนี้เหมือนตอนนั้นเป๊ะเลยครับคือทุกกี่ครั้งก็ต้องออกอาการนี้ครับเพราะไม่มีสถานีไหนไม่มีช่องใดมีกำลังคนพอไปตามทุกคนเท่าเทียม
อืม ครับ อืม
อืม
เวลาให้ออกก็ไม่เท่าเทียมเพราะว่าเขาไม่สามารถทำได้
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันก็มีผลทำให้พอสถานีไหนไป favor คนไหนเนี่ยนะก็คนนั้นจะได้เปรียบ
ครับ
แม้สมมติเอาลง
อืม
3-4 คนให้เห็นเนี่ย
อืม
เราก็พอเห็นในบางที่ว่าเขาเอียงไปทางไหน
อืม
ถูกไหมครับมันเห็นบ้าง
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นสื่อช่วยใครเนี่ยมีผลมากนะครับ
ครับ
แม้แต่สื่อก็ต้องเกรงใจเพราะสื่อในฐานะเป็นคนกลางเนี่ยก็จะพยายามรักษาภาพไม่ให้รู้สึกว่าเอียงข้าง
อืม
ครับ
ค่ะ
มันก็จะพอให้พรรคนี้มาก็ต้องให้พรรคนั้นมาด้วย
ครับ
ก็เลยมันก็ถ่วงดุลกันไปโดยการเกรงใจว่าคนจะมองไม่ดีแต่ลึกๆถามว่าสื่อก็เป็นคนน่ะสื่อก็มีจุดยืน
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้บางครั้ง flavor มันก็ออกมาเอียงไปเอียงมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
อืม
มันก็เป็นได้ครับแต่เราก็ไม่ว่ากันละแต่จริงๆก็ต้องพยายามทำตัวเป็นกลาง
อืม ครับ
ทุกคนควรว่าเอาละเราทำหน้าที่สื่อก็ต้องปล่อยข้อมูลให้ประชาชนตัดสินใจไม่ให้ตัดสินแทน
อืม
แต่ถ้าคนเป็นคนคอมเมนต์อย่างสมมติมาเชิญผมคอมเมนต์อย่างเงี้ยผมก็พูดได้มากกว่าผมไม่ใช่เป็นสื่อผมเป็นคนช่วยคอมเมนต์
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสื่อทำเองเนี่ยโอ้สื่อลำบากใจแน่ผมเชื่อ
ครับครับ
ปัญหามันก็จะเกิดแบบนี้ครับเวลานี้สาเหตุที่ข่าวมันออกมาแบบที่เห็นเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
คล้ายตอนผมเลยแต่ของผมเนี่ยเนื่องจากผู้สมัครอิสระเนี่ย มีโอกาสชนะจริงๆนะ
อืม
ค่ะอืม
เขาก็เลยให้น้ำหนักมากหน่อย
อืม
วันนี้อาจจะผมเข้าใจว่าเท่าที่ฟังเนี่ยสื่อรู้สึกเหมือนผู้สมัครอิสระเนี่ย โอกาสชนะมันไม่เท่า
น้อย
น้อย
ยุค
อืม
อืม
เมื่อ4 ปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้เบาลงไปนิดหนึ่งแต่เขาก็ยังให้พื้นที่
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
drdanค่ะผลสำรวจจากโพลสำนักต่างๆนะคะบอกว่าประชาชนเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกใคร ซึ่งมีจำนวนเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยแล้วระหว่างผู้สมัครสองพรรคที่บอกว่าสูสีกันมากเนี่ยเขาจะใช้กลยุทธ์อะไรอะคะที่จะทิ้งคะแนนอีกฝั่งนึงได้เพราะว่ามันยังเหลือเวลาพอสมควรกว่าจะถึง3มีนาคมอะค่ะเผื่อจะได้เป็นข้อแนะนำให้ผู้สมัคร
40 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ายใหญ่สองค่ายนี้ด้วย
ผมคิดอย่างนี้ครับว่าวิธีการที่ผิดๆที่มักจะทำกันในประเทศไทยรวมทั้งหลายที่ในโลกเนี่ย
ครับ
คือการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้คะแนนเสียงเสียตอนท้าย
ค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
ๆวิธีนี้สกปรกแต่ว่าได้ผล
อื
อืม
ม
ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้เพราะมันไม่ถูกจริยธรรม
ครับ
ค่ะ
คือโจมตีกันเนี่ยในการเลือกตั้งเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะมนุษย์มีแนวโน้มเอียงจะเชื่อสิ่งร้ายๆฉะนั้นผมเนี่ยไม่ค่อยอยากเห็นใจผมสังเกต
ครับ
อืม
ตอนผมหาเสียงผมไม่ว่าใครเลยเพราะผมไม่ได้มีจุดยืนในการหาเรื่องคนและไม่คิดว่าเป็นธรรมในการไปว่าคนเมื่อมันไม่ใช่เรื่องที่เรารู้จริงหรือชัดเจนจนคนก็รู้กันทั่วไปถ้าเขารู้ทั่วไปก็ไม่ต้องเราพูดเราไปพูดปล่อยข่าวทาง
ค่ะ อืม
ทางใดทางหนึ่งมันก็ไม่เป็นธรรม
ครับ
ตอนนี้ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตปล่อยข่าวจะใช้คนกระซิบไม่พูดเองแต่
อืม
อืม
ให้พรรคพวกลูกน้อง
ครับ
ช่วยด่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีที่มักจะทำกันได้ผลด้วยแต่ว่าประชาชนไม่ควรคอยตาม
ครับ อืม
ควรจะเอาเหตุเอาผลมาดูว่าที่กล่าวหากันจริงไม่จริง
ครับ ครับ
นั่นก็เรื่องที่หนึ่งแหละที่คงจะใช้แน่ๆเมื่อตอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่ม
ค่ะ
อืม
แรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ
อันนี้จุดนี้
ช่วงโค้งสุดท้ายแน่นอน
แล้วก็
อืม
ครับ
มีวิธีหนึ่งที่ทำกันมากก็คือการพนัน
ครับ
คือในวงการพนันเนี่ยเขาก็จะพนันขันต่อกันว่าต่อกันคนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
จริงๆมันมีผลนะเพราะพอไปตั้งวงพนันแบบนั้นแล้วก็ไป เมคเป็นตัวเลขขึ้นมาเพื่อจะให้พนันเนี่ย
ครับ
มันจะผลักให้คนที่คนไทยเป็นสิงการพนันอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็จะอยากได้เงินพนัน
ครับ
ก็จะยิ่งไปลงคะแนนตามนั้นก็จะส่งผลทำให้ผู้สมัครที่ได้เปรียบในวงพนันเนี่ย
ครับ
ชนะไปเลย
ครับ
อันนี้ก็คงจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผู้ถืออำนาจทั้งสองฝ่ายเนี่ย อาจทำหรือคงทำมาเรื่อยอยู่แล้วผมไม่แน่ใจ
อืม
อืม
นะครับให้ไปดูเอาเองผมก็ได้ยินอยู่
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆ
ครับ
นั่นก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมสังเกตว่าชอบทำกันมาก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้อำนาจรัฐ คือสมมติใครมีอำนาจรัฐฝั่งไหนก็จะใช้เขา
อืม
ครับ
ถึงไม่ค่อยไว้ใจ ผู้ถืออำนาจรัฐสมมติใครอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็จะใช้อำนาจรัฐบาลช่วย
ครับ
ใครอยู่ฝ่ายกทมใช่ไหมพรรคหนึ่งคุมกทมอยู่ก็จะสั่ง ลูกน้องช่วยทางอ้อม อ้อมตรงๆก็สั่งได้อะ
ครับ
ถ้ามีแบบนี้ก็ไม่เป็นธรรม ก็จะ
อืม
โค้งสุดท้ายหลังๆนี่ก็จะเกิดอาการพวกนี้
ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นวิธีการเช่นเอากำลังเจ้าหน้าที่ที่ถืออำนาจเนี่ยไปคุมหัวคะแนนฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ไม่ให้ขยับเพื่อ
อืม
ครับ
ให้หัวคะแนนฝ่ายตัวเองได้ขยับเต็มที่เช่น
อืม
ไปสมมติหาวิธีคุมไว้ให้หัวคะแนนไปแจกเงินเพราะรู้ว่าทั้งสองฝ่ายสมมตินะสมมติที่ผมไม่ได้พูดว่าเป็นอย่างนั้นเสมอนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สมมติทั้งสองฝ่ายจะแจกเงินเพราะรู้ว่าการแจกเงินได้ผลในบางที่บางหย่อม
ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะไปแจก ทีนี้ถ้าเบื่อมีอำนาจรัฐมาคุมฝั่งหนึ่งไม่ให้แจกเงิน อีกฝั่งหนึ่งแจกฝั่งเดียวฝั่งนั้นก็ชนะ
อืม ครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้เกิดในการเลือกตั้งระดับชาติ
ครับ
ค่ะ
นะฮะระดับท้องถิ่นหลายแห่งก็เกิดฉะนั้น
อืม
ปรากฏการณ์อย่างเงี้ยที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย เกิดกันอยู่ในการเมืองไทยจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด
ครับ
อืม
และคะแนนจัดตั้งนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะ
ครับ
ค่ะ
การชนะหรือแพ้เนี่ยคือการคุมคะแนนจัดตั้ง
อืม
คะแนนจัดตั้งเนี่ยดูง่ายๆเลยฮะท่านเอาคะแนนสกของพรรคแบบสองพรรค
อืม
ครับ
และผู้สมัครสกที่แพ้ของทั้งสองพรรคในเขต
ครับ
ต่างๆ58 เขตใน58 เขตสกไม่ใช่เขตไม่ใช่เขตไอ้เขตอำเภอนะฮะ
ครับ
เขตสก เขามี50เขตบนกรุงเทพแต่มี58เขตของสก
ครับ
เอามารวมคะแนนสองพรรคเนี่ยเราจะเห็นคะแนนจัดตั้งค่อนข้างชัด
ค่ะ
อืม
คะแนนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ชนชั้นกลางที่อยู่ในชุมชนแต่ชุมชนประมาณเกือบ
ครับ
2,000 ชุมชนในกรุงเทพ 1,900 2,000 ชุมชนเนี่ย
ครับ
คือจะมีทั้งสองพรรคเข้าไปทำงานบางชุมชนก็มีบางส่วนผสมกันอยู่บางชุมชนก็ชัดไปเลยว่าพรรคใด
อืม ครับ ครับ
มีหัวคะแนนอยู่เป็นระบบ
ครับ
หัวคะแนนนี้เขาก็ดูแลกันอย่างเป็นระบบเหมือนเกือบจะเหมือนเรียกว่ามีเงินรายได้อะ
อืม ครับ
ช่วยดูแลแล้วก็จะผันนโยบายมาช่วยชาวบ้านจะเอางบประมาณแผ่นดิน
ครับ ครับ
ในทางใดทางหนึ่งพาไปเที่ยวในนามสัมมนามั่ง
ครับ ครับ
ในนามอะไรเป็นระยะระยะ
แสวงบุญ
อืม
นะแล้วก็จะแจกเงินช่วยกันแบบอ้อมๆ
ครับ
อืม
เงินงานศพงานแต่งงานบวชงานสงกรานต์งานผู้ใหญ่งานอะไรก็แจกกันเข้าไป
ครับ ครับ
นะแล้วก็เป็นพรรคพวกเป็นที่พึ่งพา
ครับ
เวลาลูกอยากทำได้งานทำอยากเข้าโรงเรียนก็ใช้อำนาจช่วย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดเครือข่ายพรรคพวก
อืม ครับ ครับ
ทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้ฐานเสียงนะฮะสองพรรคเนี่ยมีฐานเสียงอยู่ระดับหนึ่งที่ผม
อืม ครับ
บอกตัวเลขก็พอได้แต่ว่าไม่ต้องบอกหรอก
ครับ
มันก็เลยทำให้เห็นชัดเจนว่า พรรคได้เปรียบ
ครับ
อืม
ฐานเสียงเหล่านี้จัดตั้งมานานแล้วถ้าแถมเติมเงินเข้าไปอีกสมมติเนี่ยผมไม่ได้กล่าวหาเขานะผมพูดเล่นๆสมมตินะ
อืม ครับครับ ครับ
ถ้าเขาเติมเงินเข้าไปอีกวันก่อนเลือกตั้งหรือช่วงก่อนเลือกตั้งหรือมีวิธีใด
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ที่แยบยลทุกวิธีสมมติว่ามีคนช่วยทำหรือไม่ทำเอง
อืม
มีคนช่วยทำแอบทำให้โดยเขาไม่รู้ก็ได้หรือรู้ก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ก็มันก็ทำให้แน่นหนามากเลยคะแนนพวกนี้ไม่กระดิกหรอกครับ
อืม
นี่ก็เป็นวิธีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้งเห็นไหมนี่ประชาชนทั่วไปไม่รู้ไม่ได้เห็นหรอกครับ
ครับ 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 ครับ
หรือว่าสมมุติถ้าเขาไปคอนแทคกับเจ้าของบ่อน
ครับ
นะเจ้าของสถานบริการต่าง
อืม
เปิดรับแทงเลย
ๆผู้
ครับ
โต๊ะเถื่อนนะหวยเถื่อน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับขายของผิดกฎหมาย
ครับ
แม้แต่ผู้ค้ายาเสพติดสมมตินะถ้าเป็นพวกกันอย่างเงี้ย
ครับ
พวกเขาก็จะได้เปรียบมากเลยเพราะเขาก็สามารถที่จะให้คนพวกนี้สั่งคนในอานัต
อืม ครับ
ซึ่งเยอะนะครับ
อืม
เยอะมากแหละรวมๆแล้วเป็นแสนได้เลยเป็นแสนเลย
ครับ ครับครับ
อืม
สามารถลงคะแนนทางใดทางหนึ่งอย่างนี้ก็มีได้เปรียบกันแล้วเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
หรือใครถืออำนาจตรงไหน
ครับ
สามารถจะไปให้ผู้ถืออำนาจข้างบนของหน่วยงานบางประเภทเนี่ยที่มีกำลังคนเยอะๆเนี่ยสั่งลงไปเลยว่าเอาใคร
อืม
แบบสั่งแบบนุ่มๆก็สั่งแบบสงขึ้มก็ได้คะแนนอย่างเงี้ยคือกระบวนการที่ประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เรื่องหรอก
กระบวนการต่างๆที่ drdan พูดมานั้นทำให้มองเห็นว่าเวทีท้องถิ่นอย่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นโอกาสที่ผู้อิสระที่จะเกิดขึ้นมาที่จะมาเป็นผู้ว่านั้นแทบเรียกว่าริบหรี่ไม่ว่าจะสมัยนี้หรือสมัยหน้าdrdanครับ
ผมคิดว่ายากมากยกเว้นแต่ว่าประชาชนเนี่ยรู้เห็นเป็นใจจะช่วยคนดีคนงามนะฮะ
ครับ ครับ
คือคนจะมาได้แบบตัวข้ามาคนเดียวเป็นอิสระเนี่ยนะ
อืม
ต้องบริสุทธิ์หมดจดจนไม่มีข้อสงสัย
ครับ
อืม
ต้องไม่มีประวัติด่างพร้อยต้องเก่งต้องดีงามต้องเกิดกระแส
ครับ ครับ
ประชาชนออกแรงช่วยซึ่งอันนี้นานๆนานๆจะได้เห็นยังไม่เคยเห็นนะครับที่บอกมีกระแสมาในอดีตผมว่ายังไม่ถึงกับของจริง
ครับ อืม ครับ
อืม
แต่มันจะชนะได้มันต้องอย่างนั้นเพราะคะแนนจัดตั้งของ พวกนี้มันเยอะมากซะจนไม่ง่ายเลย
อืม
นะผมพูดตรงๆเลยไม่ง่ายเลย
อืม
ครับ
แต่เป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ในวันที่เดือดร้อนจนถึงที่สุด
ครับ
ประชาชนเข้าใจจนถึงที่สุดและรู้สึกไม่คุ้มเลยที่จะไปอยู่ฝ่ายที่ให้ประโยชน์แลกผลประโยชน์ส่วนตนเล็กน้อย
ครับ อืม ครับ
แต่เขาชีวิตเขาพึ่งพาอุปถัมภ์กันไง
ครับ
ค่ะ
เขาเลยคิดว่ามันคุ้มกว่าอยู่กับพวกที่เขาอุปถัมภ์ค้ำจุน
ครับ
อยู่กับฝ่ายจัดตั้งเนี่ยคุ้ม
ครับ
ดังนั้นผู้สมัครดีงามเป็นพระบวชมาเป็นคนดีขนาดไหนเนี่ย
อืม เพียบพร้อมทุกอย่างก็โอกาสที่จะเป็นผู้ชนะนั้นยาก
ยากมากครับยาก
ครับ
อืม
จริงๆอัน
ครับ
ค่ะ
นั้นผมถึงบอกว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย ยิ่งคนชั้นกลางไม่ออกมาลงคะแนนด้วยวิจารณญาณเนี่ยยิ่งลำบากเพราะนอนหลับทับสิทธิ์เป็นส่วนใหญ่เ
อืม
ครับ
พราะถูกหลอกว่าตัวเองไม่มีน้ำหนักในการสวิงผล
ครับ
ค่ะ
และบอกว่าตัวคนรักการเมืองเป็นคนชั่วช้าเลวทรามก็คิดไปอย่างนั้นไม่อยากเกือกกลัวมันก็เกิดปัญหาทำให้อยู่ในวงแคบ นะแล้วก็เลยไม่ไปหนุนคนทำดีใจผมคิดเนี่ยจริงๆเนี่ยนะถ้าคนชั้นกลางและคนที่พอมีความคิดความอ่านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้กรุณาให้เวลาผมบอกเลยหนึ่งต้องให้เวลาศึกษานโยบายศึกษาข้อมูลให้เวลาไปลงเลือกตั้ง
ครับ อืม
ไปลงคะแนนให้เวลาไปช่วยผู้สมัครที่ตนศรัทธาต้องให้เวลาช่วยเขาก็จะไม่ต้องจ้างคน
ครับ
อืม
สองให้เงินทำบุญการเมือง
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำบุญการเมืองทำบุญที่วัดอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ก็เราก็จะบำรุงแต่ศาสนาแต่ไม่บำรุงการเมืองซึ่งการเมืองเป็นอีกมิติหนึ่งกระจกเงาของศาสนา
ครับ ครับ ครับ
อืม
คนทำงานการเมืองต้องเป็นคุณธรรมเหมือนพระ
อืม
ค่ะ
แต่เพียงแต่มาทำงานเพื่อรับใช้ด้านฝ่ายกายภาพ
อืม ครับ
ค่ะ
เราต้องได้คนอย่างนั้นที่เมื่อไม่ให้ทุนเขาก็ไปเป็นหนี้บุญคุณนายทุนที่มีผลประโยชน์
อืมก็ต้องไปรับใช้ทุน
ก็ต้องไปรับใช้คนพวกนั้นซึ่งคนดีเลยไปไม่ได้ใช่ตัวเลขอย่างที่ผมเล่าอ่ะ
ครับ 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 ครับ
คนจะไปเสียสละแล้วยังต้องไปหาเงินหาทองมาไปขายที่ขายทางไป
ครับ ครับ อืมเพื่อมาลงเป็น
เอามรดกมาแจกชาวบ้านเนี่ยแล้วไม่มีใครขอบคุณเนี่ยจะเหลือกี่คนยอมทำ
ผู้สมัครเหนื่อย ครับ
มันน้อยคนนะ
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นโอกาสการเมืองจะดีเกิดไม่ได้เพราะชนชั้นกลางหนึ่งไม่ให้เวลาสองไม่ให้เงิน
ครับ ครับ
ไม่ทำบุญการเมืองสามไม่ให้ใจ
ครับ
นะคือยังชอบคิดว่าฉันจะได้ประโยชน์อะไรส่วนตัวต้องนึกประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
อืม
ใจส่วนรวมเนี่ยจะทำให้เขาโหวตตามนโยบายที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมจริงๆ
อืม ครับ
โดยเฉลี่ยไม่ใช่โหวตตามโดนใจว่าฉันได้อะไรแค่ส่วนตัวเล็กน้อย
อืมครับ ครับครับ drdanครับถ้าเอาคะแนนของโพลที่อาจารย์แหม่มนิรวรรณพูดเนี่ย
อืมค่ะ
ครับ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งยังไม่ตัดสินใจเนี่ย ไอ้ตัวนี้สามารถเกิดปาฏิหาริย์แล้วเทมาเลือกอิสระเลย
ไม่ได้เลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกสมัยเป็นแบบนี้หมด
ครับ อืม
ประชาชนคนกรุงเทพและคนไทยเนี่ยจะไปก้อนใหญ่ๆจะไปตัดสินใจช่วง10วันสุดท้าย2อาทิตย์สุดท้ายเสมอ
อืม
เพราะเขายังคล้ายๆฟังไปฟังมาอยู่
อืม
ครับ
ยิ่งชนชั้นกลางเนี่ยจะถูกสื่อเนี่ยเป็นคน
ชี้นำ
ปั่นกระแส
ครับ
ฉะนั้นที่ถ้าสื่อกระแสปั่นไปทางไหนเนี่ยจะมีผล
ครับ
ดังนั้นชนชั้นกลางเนี่ยจะค่อยๆตัดสินใจเพราะยังไม่มีเวลาคิด ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งก็แบบนี้ครับไป
อืม
อืม
ตอนท้ายก็ต้องตัดสินใจสื่อก็จะปั่นไปทางพรรค
ครับ ครับ
เนื่องจากอะไรครับก็เพราะว่าพรรคนั้นมีผลโยงใยอยู่กับสื่อเราต้อง
อืม
อืม
เข้าใจว่าสื่อจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องอยู่รอด
ครับ
ด้วยเงินโฆษณาด้วยอะไรต่างๆเป็นต้น
อืมครับ
สื่อก็ต้องมีความโยงใยพอโยงใยเนี่ยคนจะให้อะไรได้ก็ต้องเอาอำนาจรัฐไปให้เอางบ
ครับ ครับ
อืม
ประมาณรัฐให้จัดอีเวนต์งบประมาณรัฐให้ไปโฆษณาฉะนั้นมันธรรมชาติจะเกิดอาการอย่างนี้
ครับ อืมครับ
ผลมันก็จะตามมาในที่สุดพอคนยิ่งแตกขั้วกันคนก็จะต้องลงเครื่องข้างใดข้างหนึ่งเพราะกลวยข้างหนึ่งมา
ครับ ครับ
อืมค่ะ
คนกลางไม่มีทางเลยครับยังไงก็
อืม
จะเขาก็จะวิเคราะห์ได้ถูกต้องอ่ะ
ครับ
คือให้ไปก็ศูนย์เปล่า
ครับ
ค่ะ
มัน
ครับ
ยกเว้นแต่ก็ให้เพราะกลัวเสียใจ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยมันถ้าอย่างผมต้องขอบคุณเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาก็รู้อยู่ว่า ไม่ว่าจะ ดีเบตอย่างนี้เหตุมีผลยังไงนโยบายดียังไงจริงใจยังไง
อืม ครับ ครับ
เขาให้ผมหลายแสนเนี่ยเพราะกลัวผมเสียใจมากกว่า
อืม
อืม
เพราะเขารู้เวลานั้นผมไม่มีทางชนะเนื่องจากสถานการณ์เป็นแบบนี้เหมือนวันนี้เลยเพียงแต่วันนี้กับวันนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนเลย
อืม ครับ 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 อืม
ดังนั้นเนี่ยคนจะให้เราได้หลายแสนเนี่ยนะแสดงว่าเขารักเรามากเลยเขากลัวเราเสียใจจริงๆไม่งั้นเขาต้องถือหางข้างที่เขากลัวน้อยกว่าไอ้ข้างที่กลัวมากกว่าเขาไม่อยากให้ได้เขาต้องไปเทข้าง
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
คะแนนที่ได้จึงไม่ได้เป็นคะแนนนิยมนะเป็นคะแนนความกลัวอีกข้างหนึ่ง
อืม
อืมอืม
เป็นส่วนหนึ่ง
สถานการณ์เหมือนกันแต่เพียงแต่วันเวลาคนละสถานการณ์แค่นั้นเอง
เปลี่ยนไป
ใช่ครับและ
ค่ะ
ครับ
ตัวเลือกเนี่ยมัน
ครับ
ต่างกันไป
ค่ะ
ครับ
แหมเวลาหมดแล้วแล้วค่ะ
นะครับ
ครับ
drdan ค่ะโอกาสหน้าสนทนากันใหม่นะคะ
ครับ ยินดีครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับขอบคุณมากครับนั่นคือมุมมองของอดีตที่เป็นผู้สมัครผู้ว่าแล้วก็เหตุการณ์สมัยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ อืม
ก็คือเหมือนกับ ขณะนี้เลยแต่เพียงแต่เวลาของวันมัน
ค่ะรู้แต่ว่าตอนที่ดรเกรียงศักดิ์ลงสมัครด้วยได้คะแนนเยอะนะคะ
เยอะ300,000กว่า
เยอะ300,000กว่า
ครับถือว่าเยอะ
แหมก็น่าเสียดายที่วันนี้ท่านไม่ได้ลงสมัครด้วยเอาละค่ะ
ครับ ก็พูดง่ายๆก็ให้กำลังใจครับสำหรับคนที่เป็นพระ อันดับของเวทีผู้ว่ากทมครั้งนี้สำหรับคนที่สมัครอิสระสู้ต่อไปนะครับไม่แน่สุดท้ายแล้วก่อนถึงวันที่3มีนาอาจจะมีปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่า2พรรคใหญ่เขาสู้กันแน่นอน
ค่ะ
ระหว่างผู้ป้องกันแชมป์และผู้ชิงแชมป์และใครจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพคนที่16ของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็อยู่ในมือของเราเลือกคนที่ดีที่สุดนะคะเข้ามาบริหารกรุงเทพมหานครของเราค่ะ
ครับ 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 ค่ำคืนนี้เวลาของรายการที่นี่สุวรรณภูมิผมสมชายพหุรัตน์และอาจารย์แหม่มนิรวรรณเพราะสุนทรขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครับทุกวันพุธ 4-5 ทุ่มครับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ